อ้าวหลานสาวคอยยืนกับไพ่นี่ อ้าว หัวลูก ง่วงมากบ่ดีบ่ยืนกับไพ่นี่สบายดี
สบายดี
เอ้าสาธิตบ่นี่ มากับไพ่หาม
มากับลุงบุญ
มากับลุงบุญ โอ้กระเป๋าไพ่สารแล้วนะ
เอาแม่
ถ้าแม่เจ้าไปใส่ ไปเยี่ยว <laughs> เออรับทราบสวัสดีแล้วดุ
สบาย
นางนกกันฮะนางโฮมพี่ อืมจะมาแต่ใช้นะ
มาแต่หมองอะไรวะมกบ่
หืม
หมองมกบ่ตรงนั้น
หมงมุก
จักหมองนะ ไปส่งงานแม่บัวไปกรุงเทพ
ไปส่งไผ
แม่บัว
แม่บัวไปกรุงเทพ โอ้เอาเราไปกรุงเทพบ่ จะอยู่ไผสบัดนี่
อยู่กับแม่อ้วน
อยู่กับแม่อ้วนบัดนี่ โอ้แม่บัวไปไทย โอ้ไปส่งแม่บัวอยู่ร้านนี่บ่ อืม วาสนากับมานำบ่
ไอ้ยดุงบุญกินเพื่อนน่ะน่ะ ลงมาดิเกือบเรา
เกือบถึงเกือบข้างเดียว เอ้ากิ่งหนึ่งถิ่มอยู่ใช่อันนั้น
เออเข้ามาเลย
<laughs> อืม
ก็เอาได้อันน่ะลงหันอันน่ะลง
ฮะ
ลงหันนี่มาแล้วแหละลืมเกือบ
ดูเกือบใช่
ถ้าขึ้นนอนต่อ
ฮะ
ถ้าขึ้นนอนต่อเกือบ
<laughs> ถ้าบอกนุ่งบุญเด้อ <laughs> มาแล้วต้องโชว์เหตุเหตุมาใกล้จะเป็นนุ่งเพิ่มเลยทั้งบุญกะ สบายดี โดย อย่าเดี๋ยวว่าไกลๆท้องน้ำหนาเลยเรานุ่งเพิ่ม
มาแล้วนี่มาเลย
ว่าอย่าเปิดโชว์นะ ขี้เด็กขี้โพดนะน้องน้ำทราย <laughs> พากันมาแต่ใส่ก็
มาส่ง เรื่อยไปกรุงเทพ
อืม
ไปเฮ็ดเวียก
เพิ่นบอกว่าอันน่ะไปส่งแม่บัวบ่
แม่น
แม่บัวไปกรุงเทพเพิ่นว่า
เฮ็ดแล้ว
ไอ้แม่อ้วนนะ ว่าเพิ่นหาออกขวดผู้ มองเด้อ เช็ดบัดนี้ <laughs> ใช่ใช่บังนะแม่อ้วนใช่ <laughs> โอ้สบายดี
เบิ่งว่าว่าสิออกจังใดนะ
รอดออกสิดีกว่าปะจ๊ะ รอดออกผลได้ป้องยิงกว้างอะไร
ยกยกขึ้นมาหน่อย
นักซ้ำ
ฮะนักเลยบ่ ฮะมันติดเลยเหรอ เจ้ากะจี้เอาไฟละกัว
เนาะอย่าเอาทานนี่นะ จะได้ช็อต <laughs> จะได้ถ่ายบอดี้บอดี้ บอดี้เอ้ย มาอุ้มแน่นี่
เบิ่งแน่
ปุ๊ป้าเอิ้นบอดี้มาอุ้มสาวนะสาวทองออกแน่นี่ เฮ้ย เสร็จ อืม เส้นทางของข้างหนึ่ง พาบ่ได้นัดบ่ได้หมายกันเลยได้นี่ พอดีว่าพ่อเพิ่นอยู่นี่เลยโหวาสนา อืมใช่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  สบายดีจ้าเอสาวน้อยจะหน้าแตกแล้วนะ คือหน้าบูดเธยเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้ามืดหน้ามืดมายืนฟังนี่ โอเค คนมากงามหนึ่งเห็นหน้ามืดตืมด้วยบาดนี้
ยิ้มเลยก็ลูกยิ้มเลยยิ้มให้ป้าเนี่ยยิ้มให้ป้าเนี่ย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สบายด
อาทูจ้าก่อนท
ี เฮ็ดูสายนิ่งแบบเดียวกับน้ำผิงเลยได้นี่
ทูอยู่เฮือนเนี่ยบ่ได้อยู่ชื่อเลย
ชิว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  สายสายนิ่งเลยเพิ่น
ทูจ้าเดี๋ยวว่าลูกละ
ทุจ้าทุจ้าด้วยทุจ้าจักเดือนก็วัฒนะ
ห้า
หาเดือน อันน้องอยู่นี่เดือนเดือนหนึ่งเนาะ
แมนนั่นหก
อื
อันนี้ห้า
ม โอ้
เออไปชื่อลูกละ
จำแน่นแท้ เออว่าซะ
ร้อยละ
เบิ้งสิตีเบิ้ง
ลูกยูทูบเบอร์ชื่อแล้วนี่จ้ะ
เออ แม่ก็ YouTube พ่อก็ YouTube มาเออ บ่ <laughs> บ่ ข่อยยังบ่ใหญ่เนาะ
เอาทูจ้าป้าก่อนทูจ้าก่อน
ทุจ้าเด้อทุจ้า
ทูแต่เก่าก็ทูอยู่ลูกละ ท
ทุจ้าน้ำพริกน่ะเจ็ดเดือนทุจ้าเป็น
ู
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนน่ะทุจ้าเป็น
แต่อันตอนสี่เดือนนะเขาบอกให้ทูนะทูอยู่
อืมอืม
มันใหญ่แล้วแบบเปลี่ยนบาทนี้
บ่เด็กน้อยแต่ละเดือนสิเปลี่ยนไปแต่ละเดือน คือน้ำพริกนั่นเดือนผ่านมานี่สิให้พ่อเอาเขานอนอย่างเดียวบัดเดือนนี้บ่ให้พ่อใกล้เลย
บอก
ให้แต่แม่
อันนี้นะ คานห้าเดือนนี่ตื่นแต่เช้าตีสามชูโม
ได้บ่ไหวแล้วกันนี่
ตื่นแต่เช้าโห
บ่
จะเห็นพ่อแล้วเต้นแล้ว
จะมาแต่ส่งป้าบัวบ่
โหโหดแมนจะเห็นพ่อแล้วโหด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 
อืม นี่ดังลอง อ้าเธอสอนเด้
โอ้ย
สอนสิใหญ่เอ้ยมึงบอกมันกะ
ไปน้ำพ่อจะผูไปเถอะไปเอา
<laughs> ถ้าพ่อมันหยอกลูก เอาแพ้ต้องไหน
ไปน้ำพ่อไว้ค่ะ อยากเต้นไง
อยากเต้น
พ่อพาเต้นแล้ว
เนาะฮ่าฮ่าเอ้ยสอนเด้เต้นดังลอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโมเมนต์เพื่อนนะลูกอันนี้นะเอวแม่สิฮักได้เนี่ยนะ
อืม <laughs> แอวลั่นปัดบ่เคยพิงนี่
เอวลั่นปัดได้เนี่ยนะ
ไอพิงขึ้นรถดิปัดปัดปัดแม่
บ่ได้มานำบ่
บ่ อืม
เอาเอื้อยน้ำทรายคือมานำ
เจอลำซ้ายนะมานำแบบนี้ตลอดอยู่แต่ว่าน้องบ่ได้มา
อ๋อ น้องบ่ได้เอามาติ
บ่ เพราะว่าช่วงนี้อ้าวเว้ยฮะ
ไม่ตู้ว่าเอานะ ไม่ตู้ว่าหรือเราเบา
นาบ่าวไอชิน
โอ้ยเนาะ
ให้พี่เลี้ยงมันไปใช้ซะ
อยู่เพื่อนค่ะเพิ่นบ่ได้เอาเมียนน้ำเพิ่น
อืม ไอชิน
ยังอยากแอบแล้วเดี๋ยวนี้อยากติดแม่นะต้องเอาไปน้ำ
แบบนี้เด็กน้อยนะสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้รถแล้วอันนี้รถรถเลย เฮ้ย ไปขากเด้ สิดังปืดปืดรถพ่อเจ้าบ่
เสียงรถอีพ่อบ่
สิรถพ่อเจ้าว่าปืดปืดอ่ะ อืม
มีแต่อื้อโรยเลย
<laughs> ลูกยูทูบเบอร์อะ ไปทำพิงกะเอาพิงเนาะเออ ยังคักกว่านี่
เล่นรถแล้วเล่นรถแล้ว
พอดีจำพ่อจำแม่ได้แดดได้แหละช่วงหน้า
จำได้แล้ว
อืม
เห็นพ่อนี่ดีใจคือหยังนี่
โอ้ ติดพอเล็กน้อยนี่สิเป็นแบบนี้แต่ละเดือน
เห็นพ่อนี่เสียง
สิพากันมาหาสิมาเยี่ยมนันยายเพ็ญนี่บ่อ่ะลงนางลงจากวิทย์อันนะ
จะออกมา
ไปส่งป้าบัว
วิทย์อันน่ะ โอ้เอาเพิ่นบ่ได้อยู่เฮ็ดนาบ่
บ่
บ่เพิ่นเฮ็ดนาแล้วแล้วไป
อืม อยากไปได้คนคนแบบนี้อยากให้พาไป
อยากไปอยากให้พาเลาะเล่น
ให้อุ้ม
อยากให้พาเลาะ
ไป
อยากให้พาเลาะเล่น
ย่าง
เบิ่งเบิ่งมือนี่สิแบบสิแบบเดียวกับน้องเอื้อยพิงได้ดิเบิ่งมือเพิ่นนี่คนน่ะนิ่งๆแต่ว่าฝ่ามือพวดด้วยได้นี่เบิ่งเลย
อ๋อนี่ก็ยุ่มเลยนี่นะ ยุ่มเจ็บคือหยังนี่
หนึ่ง ในเพิ่นบืนอยากไปนะ
เออ
หาเดือนแล้ว
ห้าเดือนแล้ว
เดือนแล้ว
นะ
เออ
ยืนนะกูถูกนะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เพราะ
เฮ้
เอ้
คิวเพิ่นเนาะ
ย
คิวเพิ่นดกเด้อ
คิวลก
คิวดกคือพ่อ
เนาะ
คิวดกคือพ่อบุญ
คิวลกก็บ่บืนเวอเห็นพ่อแล้วเต้นน้องล่องได้เห็นพ่อนี่ไอ้มามาป้ามา
แม่น เออ
ปากนี่ชียนคือแมวพันชียนคือแม่
อืม
มาป้ามาเอาสิได้งามคือป้าไว้
เออสิไปอยู่บ่สิไปบ่
เออไปงามคือป้าบุญไป
มา มาสิได้งามไว้
ไป
อืม
เฉยเนาะเพิ่นก็
ไปเลย
บัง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 โอ้ใช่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 หันหน้าที่หันหน้าที่
ไปไปก็ไปเนาะ ไป
จ้าเอ
อยากเต้นอยากอยากเต้นใช่ปะ
ตึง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 มาได้อุ้มใจโดนเลย
ขี่มันจับเลยนะท่านให้ใหญ่ใส่ขี่มันแน่
เตรียมรถเจ้าเขียงวันจับหน้านี่
อีกวันจับหน้าครับ
เตรียมเครื่องสำอางให้รถแบบนี้
อืม
อืม
แต่งหน้าเก่งปะยังแต่ได้พิงอะเห็นแม่แต่งหน้านี่ไว้ได้
เอ้ย บ่ได้ดอกต้องให้ทาปากอันแท้นั่นให้เพิ่นนะไอ้
อืม
เออ
ตัวเพิ่นแน่นมาเดียวกัน
กัดกัดแท้
อ่า
แน่นก็เวพิงเลย
กินนมยังก็
ไอคิว
ให้คิวกันบ่
อืมซุปเปอร์ป่ะ
ซุปเปอร์โก
อืม
แต่ไอพิงนั่นข้ากินนมกล่องนี่ป้าตัวจำม่ำเลยข้ากินนมกล่องนี่
คือกัน แม่น แม่นเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนนมกล้องให้เพิ่นแล้ว
นมกล่องเบอร์สาม
เออเปลี่ยนเบอร์สามเลย
เดี๋ยวนี้
แมนเพราะว่า
นี่ยังเบอร์หนึ่งเดี๋ยว
เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สอง
หมดเจ็ดแปดเดือนก่อน
หกเดือนก่อนหกเดือนเจ็ดเดือนขึ้นไปก่อนหกเดือน
อืม สิบสองเดือนนะ
เปลี่ยนเป็นใน
เบอร์สอง
เบอร์สองบัดนี้
เบอร์สองมันก็สิลดราคาอีกหน่อยนึง
อยากไปบ่จักอยากไปน้ำ
แม่น
พ่อน้ำแม่เราจักหน่อย
นี่ แพง
อืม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 
ยาเพิ่นมาให้เพิ่นกินให้เพิ่นกินมันก็มันก็
ยิ้มเขียวดิ แมน
มันก็พัฒนาก็ตามนมอยู่ได้
แม่นอยู่
แมน
แบบว่า
พัฒนาตามนุ่ม
บุบบับบุบบับบุบบับแบบมันนั่นนะมันว่าเด็กหน่อยมันแข็งแรงไว้
การใน นั่นเพิ่นนี่ก็สิ
ให้สังเกตได้น้องพิงกับน้องเอฟนี่ต่างกันหลาย
ไว้อยู่ แม่น
แม่นว่าย่องลูกเนาะ แปลว่าการแบบการดิ่นกันแบบว่าจาแบบโอ้ล่มอย่างไร
แม่น
แม่น
หาว่าอย่าง
นี่ก็ตั้งแต่เขาเปลี่ยนเนาะ ก็เริ่มแบบว่าอ๋อเริ่มแบบรู้เรื่องอย่าง
เพิ่นสิเพิ่นสิ
แมน
เงี้ยนะ
นั่นอยู่นะ
เจ็ดเจ็ดเดือนน้ำพิงนี่ทุจ้า
แม่น
แม่น
สบายดีนี่
ตอนสี่เดือนนะทูจ้าเขาบอกทูจ้านี่ทุเดี๋ยวนี้น่ะอย่าเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนนิสัยเอาแต่ใจเดี๋ยวนี้
เพิ่นสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เอ้าเอ้าบ่เดียวเช็ดบาดนี่โอ้
โอ้
ทับหมู่ซ้ำ
จะไปเล่นแถวนั้นเด้ออำเด้อตำเสาน่ะพอแห้งแล้วเจ้า
โอ้เสียบใส่หันเพลงแล้วเนาะ
เออ
โอ้
อ่า
ยอยาก
บ่
ฮะ
แล่นให้ไว
มีไผรับผิดชอบเด้
ไปกินมือป่านะ อย่าเหยาะท้องเด้อย่าเหยาะท้องเด้ เยอะเด้
ใช่แล้ว
เปื่อนนั่นลาวเด้เดี๋ยวไป
มันจะอยากไป
ไปงานหนาด้วยหาหนาด้วยหาหนาด้วย
ยังขึ้นได้เถอะเงยหน้าขึ้นเนี่ย
ไงเด้อ
จ๊ะเอ๋
จ้าเอ๋เดือมตาว่าลูกเดือมตาแดดช่อง
อืมเดือตาแล้วนะเดือตาแล้ว
แดดช่อง เออเออเออ เห็นได้ว่ากับเด็กน้อยนี่ลูกสาวใหญ่แหละประเทศเด็กน้อยนี่หื้นแขวเลยพี่น้องเลย
ไปชิดินตรงนั้นลูกล่ะ
โอ้ถ้าเพิ่นเห็นถ้าเพิ่นเห็นน้องนี่บ่ได้นั่นน่ะนะ
อย่าแพง
ต้องได้แพงจังจังนั่นนี่
อ๋อ เอาแล้วบัดนี้โอ
เอาแล้วเอาแล้วบาดเอาแล้วบาดนี่เครียดแล้วเจ้า
้เครียดแล้วบัดนี้เครียดแล้วบัดนี้ อ้าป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 ้า
เครียดแล้วบาดนี่เพิ่นจะไปน้ำพ่อ
ป้าป้าไปเลาะไปใช่ไหมอ้วนเด้
ไป
ไม่อ้วนอยู่ใช่ไหมอ้วนนะ
ไปว่าแดดจ้าแดดจ้า
จ้ะ
อ๋อแดดอาจจะไปเป็นเมย์จ้าลัว
แดดนะเออ
มามา
ไป
หายแท้หายป้า
คุณบ่อันไม่อ้วนไปอยู่พุ่นบ่
ว่า อุ้มอุ้มพี่หน่อยนี่แย่งแขวของอ่อน ถูก
งานเล่นน้ำลายเลยคนหู้ได้เพิ่นว่าเล่นน้ำลายนี่
บ่ได้อยู่ซื่อๆเลยว่าจนสิคานแล้ว
ขอบนะวะ ขอบนะวะ อืม
สิคานแล้วกระดึบกระดึบแล้วแต่ก็ยังบ่ได้ไปไกลอย่าอย่าอย่า
เช็ดเช็ดหวานในหัวแม่
อย่าลูกหลานอย่า
เริ่มคลานไปหน้า
หัวยองมาแล้วนี่
หัวยองก็ได้
หัวยองมาแล้วนี่
เริ่มคลานหน้าแต่ว่ายังคลานบ่นั่นปานใดเพราะว่าแขนยังบ่แข็ง
อืม ต้องพัฒนาไปเรื่อย
ถอยหลังนะได้อยู่ถอยหลังนะถอยหลัง
โอ้ยก็เนาะหากันนั่น
ๆนะ
นะกระดึบกระดึบกระดึบเลยถอยหลังนะ
จะแบบเดี๋ยวน้ำพิงน้ำพิงจะถอยหลังก่อน
แม่เนาะน้ำพิงนี่ถอยหลังนี่เก่งมาก่อน
นี่
ถอยหลังนะได้แล้ว
ดูดิชื่ออะไรดิ
อยากอยากโจมไปโจมมาได้บัด
อยากเต้นนะ
แค่คิ้วตาเนี่ยมันเป็นคนตา
อืม
ว้า
อืม
อืมเฮ้ย
ไผเอ่ยไผเอ่ย
ว โอ้ย
เป่านกกระเดียแท้นี่ โอ้โห
ขับรถเด้
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
โห
ขับรถนะ
จะตายพ่อเลย
แม่นจะตายพ่อเลยนี่
ตายเบิ้ลเลย
ตายพ่อเลยบึ้ดบึ้ดบึ้ดนู่นนี่
เมื่อวานนี่ทั้งบ้านนะพ่อเขาว่ารถบบุญเขาว่า
แม่น ข่อยบ่ทันได้ฮู้ซ้ำ
รถบบุญมาแล้วเขาว่า
คือฮู้ว่าเอ้าเสียงมาแล้วพุ่นน่ะเขาว่า
อืม
เอามาอุ้มลูกนะมึงไงหัวยองมาไหนลูกดึง
ไปนั่นจอดเล่นน่ะจอดเล่นนำหมู่เพื่อนหมู่
ทาง
หมู่
หมู่เคยเห็นงานยิบผ้านำกัน
อืมเย็นนะ
เออเล่นน้ำลายน่ะ
อยากไปที่น้อยนี่ยิ่งเข้าผ้าไปเรื่อยๆนี่สิติดเลยเลย
แม่นแม่น
แต่ว่าน้ำพิงหันสิเป็นคนที่ว่าทาหู้ว่าบ่ได้ไปได้นี่จะขึ้นโอ้ขึ้นนุ่ม เนาะ
สิอุ้มเพิ่นก็ยังบ่ให้อุ้ม
แมน
บัดเฮาสิไปแล้วเพิ่นบ่คิดว่าบ่ได้ไปนี่
รถ รถอันลากอะไร ขึ้นนี่ดีใจ
แน่แน
นี่ก็เลย่
เพิ่นนี่
โอ้ย
เออแม่น้ำพิงน้ำพิงก็เฮาเฮ็ดอันนั้นคอเพิ่นว่านี่นะบ่ได้แล้วหัวแอกแล้ว
อ้าเธอ
โอ้ย
เธอสั่ง
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปไปนั่งกับน้องไปผมไปน้องน้องไป
ฮะ อืมจะเป็นลูกเต้าใครคอยบอกกล้าบอก
นะ ไป ไปพุ่นไปไปนั่งกับน้องไปพุ่นน่ะ
น้องน้องไปลูกไป อืม ดูไม่อ้วนอันนึงก็โป่งมันบอกกล้านั่งย่อๆอะไรกินไอปีนน้ำมึงจับ
บ่โอ
ง่าย
้
เกิดมันเรียบร้อยเพิ่น
คึกแท้
เอาไว้
ลืมโทรศัพท์ได้หาน้องวัดเมือ
บ่ลืมแล้วเนาะ ลืมกัน
ไปแล้วอ่ะไปแล้วอ่ะ
อยากให้พ่อพาลูก
อยากไป
บึ้นบ่
บ่ลูกบ่ อยากเต้นบ่
แม่น
อืม
จะอยากเต้นบ่
บ่ได้เอาสากมาครับ
ออกจากนี่สิเมื่อเลยป่ะ
แม่น
อืม
เอาไว้นั่นอยู่หาไม้มืออยู่
พาน้องเสถิตบ่
อืม
บ่ไปบ่พอน้องเตาเมื่อเลยบ่
ค่ำแล้ว
น้องเต้านี่สี่โมงเพิ่นก็เริ่มปิด
คือคำเลย
สี่โมงห้าโมงนี่เพิ่นเริ่มปิด
สิไปสิทันบ่
คิดแล้วจ้ะสี่
บ่ได้
ค่ำแล้วเนาะ
โมง
แม่น
บ่ได้
น้องเต้านี่สี่โมงห้าโมงบางห้านเนี่ยก็ปิดแต่แต่ว่านั่งนั่งได้ชักกับข้าวมาได้แต่ว่าทางห้านน่ะสิปิด
เพิ่นเพิ่น นั่งได้แต่ว่าเออแต่ว่าเขา
ไฟก็บ่
กับข้าวกับน้ำสั่งบ่
นั่งได้
มีเด้
ได้นะ
เขาวิดบิดจากห้าโมงไปแล้วโอ้ย
ให้แท้
อ๋อต้องให้เป็นแท้นี่
เออ
อยากไป
บ่
มีแต่เสียงคนนี่
รถพอบุญไปละคุณ
ไปเฮ็ดแบบนั้นเด้อลูกอย่าเฮ็ดมาแล้วมันบ่ได้งาม
รถพอ
<laughs>
มันบ่ได้งามแน่น่ะ
เอออันเดียวกันได้นี่แต่เลยนี่เออ
กับเอื้อยพิงว่ะ คือกันนะพี่เลี้ยงอะ
ฝนสิตกบ่จักอันนี้ว่าเล่นอ้าวนั่นๆ
พี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงหนีเที่ยวตลอด
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงนี่เที่ยวคือกันครับ
ๆเออ
เออ
อันนี้คือกันนั่นน่ะก็ได้
ผู้เลี้ยงพี่เลี้ยงกับสายตืด
พี่เลี้ยงกินคือกัน
ผู้เลี้ยงกับพี่เลี้ยงกับสายตืดบ่
คือกันเลย เออสายตืด
พลังใบครับ
เพื่อนเพื่อนแรกนั่นก็ได้
อืม
เออ
พาโยสิหน่อยสิได้เป็นรองก็ประจ้อยแล้วว่าสิหน่อยเซี่ยวเซี่ยวนี่เพ่งว่ะ
เออ
เอาไปเอามามัน
จะได้เชี่ยวเชี่ยวกายเชี่ยวได้จังได๋
อ้าวเงินรถเท่าตันเพิ่นบ่บาทนี่
อ้าวบานนี้บ่ไป
ได้มา
เพิ่นมาส่งเครื่องให้ลุงเฮิมมาจักบ่
อ้าวแม่นเลยดี
อ๋อไปจะไปข่อยจะได้กลับ
ไป
ไปสิได้กลับไป
ได้จะไป ถอยรถก่อน
ป้าเลยสบายนี่มัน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 คู่กันพอดีเลย
เอาแล้วโทรศัพท์เฮา โดยโดย
ไปไปไปยันมาตันทางเพิ่น
เบิ่งเบิ่งอย่าเบิ่งเบิ่ง
มาลงมา
มาไม่ลูก
มานะเพิ่นสิถอยรถกันลงไว้ อืม
ไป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 เข้ามามาลูก
โดยโดยโดย ว่าถอยเพิ่นก่อนพ่อแป๊บนึง โดย
ไปพุ่นลงพุ่น
เออ
เออลง
รถเจ้าแล้วรถเจ้ามานี่
อ่า
ไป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  ตั้งน้องวัฒนา ที่ได้ป้าใช่เมื่อยนะฮัมไปเข้าได้ไปลูกไป เข้ามาป้าจอยไปลำไส้ไปลูกไป เนื้อไป เข้าได้พุ่นฮัม เข้าได้นะป้าแม่ตัวพุ่นไป ฮะ สินั่งดินก่อนโอ้เสื้อป้าเมื่อก็ได้เสร็จเด้อ สบายดีก่อน อย่าได้ดอกทางเด้อ ป้าบุเมื่อมันใช่ป่ะ บุเมื่อ อืม โดยโดย พอดี ป้า พ่อบุญไปอยากถามเจ้าแน่ ยายเพชรบอกเอิ้นเจ้าบ่บุญตาน้อยเอิ้นเจ้าตาน้อยอะไร
นะเราว่าเราว่าตาเขาน้อยเนาะ
มัน
เออเออบ่แม่นนะ
จ้ะจ้ะ
เพิ่น
บ่เอิ้น
เพิ่นว่า
ปลาปิ้งปลาบ่บุญตาน้อยมาฝาก
เออซื้อมาฝากเราอ่ะ
บ่บุญบ่บุญนั่นเตี้ย
อันนั้นบ่บุญเตี้ยนะห้องบ่บุญสารวัน
บุญ เตี้ยเอ่อบุญเตี้ยนั่นน่ะ
บ่จันคนรอ
อาจารย์คุณล้อ
บ่ได้เตี้ยได้บ่บุญสารวันจะไปเตี้ยเนาะ
หนูบ่ได้เตี้ยอะไร
เออ
เราว่าเตี้ย
บ่เตี้ยบ่บุญนะ
ในเพชรนี่
อ
โอื
ม้
ว่า
อาจารย์นี่คนล้อ
อื
แม่นโอ้ว่าว่าจันมานี่เบ้อ
ม
ว้าย
รอเนาะ
เอาเลยเรา
อืม ป้าสาวคอยจะได้กลับก่อนเด้อ
โดยโดยไปสนเนาะสบายดีเด
โดยโดยโดยสบายดี้
อเนาะ
โดยป้าวันนี้จะได้เดินทางกลับก่อนให้พี่น้องเลย พอดีทั้งสบุญก็ได้มา ทั้งอันดาที่ของทางเอื้อยเพชรเนาะ มาพอดีพ่อนางสาวทองเพิ่นลุงเฮิมหลายคนเมื่อกี้ทั้งวาจันก็มาแต่วาจันเพิ่นไปแล้วให้พี่น้องเลยเพิ่นไปเวียกงานหมู่อื่นก่อนแต่เพิ่นจะได้มาหมู่ใหม่เนาะ มาพ่อ ทั้งสาวทองแล้วก็ทั้งป้าจ้อยเมื่อก่อนเด้อบ๊ายบาย ทำไมอ้วน อืม ไปไปเขาก็จะได้เดินทางปิดประตูลูกไป ก็จะได้กลับก่อนให้พี่น้องเลย ไปตอนนี้ก็จะได้เดินทางกลับก่อนให้พี่น้องเลยทั้งน้องสถิตบอกกล้าเข้าไป
อืม
ปล่อยเข้าไปอยู่ในแม่ก็บอกเข้าบอกควันนี่ยาหรอกเพิ่นนะ
อยู่ผู้เดียว
เพิ่นมาแต่ส่งแม่บัว ป้าบัวเพิ่นนะ
อ๋อไปไปนั่นบ่ไปไทยบ่
ไปไทย แม่นในทั้ง
ไปเฮ็ดงานนี่บ่
ไปเฮ็ดงานนี่ได้เราเคยไปเฮ็ดงานตะกี้ได้เราหาสิมานี่
อ๋อ
วันนี้เราบ่ได้อยู่เฮ็ดนาวันนี้เราสิไปไทย เลยไปส่งเพิ่นอยู่นาอยู่ครัวนี่วะ
อืม
ทางจะทองป้าจ้อยแล้วก็ทางมาบุญน้องสาธิตเพิ่น กับน้องวาสนา
เนาะวาสนา
อาจจะว่าเอ้าเอ้ยคือบ่เบิด <laughs> น้องวาสนาก็มีเนาะ
อืม
โดยป้าบัดนี้สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเอ้ยทั้งสบุญกะได้ทักทายทั้งแม่อ้วนเพิ่นได้มาได้เพิ่นก็ผู้เขาในผู้เพิ่นหนีขี้พุ่นเมื่อกี้นี่รถเพิ่นมาส่งแห่ทราย
แม่น
เฮาก็สิได้เดินทางกลับก่อน ขอบคุณขอบคุณทั้ง เอฟ ซี แล้วก็ทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาติดตามชมคลิปนำกันเด้อสำหรับคลิปนี้ไปพ้อกันมื้อหน้าให้พี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณโดยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี